ท่านสาธุทธบริษัททั้งหลายวันนี้วันที่บันทึกนี้ก็ออยังเป็นวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิเอ็ดเป็นการบันทึกตอนที่หกของหนังสือเล่มที่ห้าเรียกว่าหนังสืออันเล่นเขียนโดยสสองสวรร์ <c oughs> แต่ว่าเวลานี้เขียนไม่ไหว ตาไม่เห็นเส้นไม่เห็นน้ำมึกก็เลยต้องบันทึกแทนทึกเสียงแทนให้เจ้าที่เจ้าหน้าที่ลอบเป็นตัวหนังสือก็เป็นว่าตอนที่แล้วเรื่องมาขาดตอนลงที่เรื่องของเราเรื่องราวของท่านพลลอยเอกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ว่าท่านเป็นเทวดาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ เชื่อท่านจริงๆมีความเคารพจริงๆขอย้ำตอนนี้นะบรรดาท่านบูกฟังถ้าเชื่อไม่จริงเคารพไม่จริงจะลืมว่าท่านเป็นเทวดาท่านรู้ความรู้สึกของคนท่านจะไม่ยอมเชื่อท่านจะไม่ยอมช่วยมาว่าถึงการช่วยเหลือเขาบนกันทุกอย่างเป็นการช่วยเหลืออาตมาจะนำเรื่องมาคุยให้ฟัง อาจะมาก็เคยบน่นแต่ถ้าว่าให้บน่นให้คนอื่นเขาบน่บนบ่นเพื่อช่วยเขาท่านก็ช่วยได้ถ้าไม่ลืมเรื่องนี้ก็จะนํามาเล่าให้ฟังเพราะไม่ได้บันทึกมาเป็นอันว่าครั้งหนึ่งเอาครั้งสําคัญเสริมสีสงสิริเธอมีความครบในกามหลงงผ่อนมากมีอะไรขัดข้องเธอก็บน่น วการบนทุกอย่างของท่านมีผลทุกคราวคนนี้มีความเรื่มใสามากต่อไปเมื่อคนอื่นมีทุกข์ต้องการให้แทงกรมหลวงช่วยก็ามาขอร้องให้เสริมสีบเเื่าตนเองจะบนก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะช่วยหรือไม่ช่วยทำผิดหรือทำถูกจิตใจในเคารพแน่แต่เกรงว่าจะผิดระเบียบ ต่เสริมสีก็ช่วยบนให้แล้วก็มีผลตามนั้นทุกครั้งเป็นที่น่าอัศจรรย์นี่ใครว่าผีช่วยไม่ได้เทวาดาช่วยไม่ได้และบรรดาท่านอลไรไม่จริงก็คนมันไม่ดีเทวดาท่านจะช่วยอย่างไงเทวดา,าเทวะเพลผู้ประเสริฐท่านจะมีเทวดาได้ธรรม,มะเมื้องต้นของท่านที่ปฏิบัติได้ขั้นแรกก็คือฮีริโตตัปปะ ก่อนจะตายมีความรู้สึกตัวเกรงกลัวผลของความชั่วอายความชั่วเวลานั้นจิตเป็นกุศลธรรมตายจากความเป็นคนจึงเป็นเทวดาแต่ในเมื่อคนที่จะไปใช้ท่านและต้องการจะเห็นท่านต้องใรท่านช่วยในเมื่อคนนั้นเมืองยาม,มันยังนิยมความชั่วไม่อายความชั่วไม่เกรงกลัวผลความชั่ว เป็นคนเลวเทวดาแล้วผู้บวชเสดิจผู้บวชเสดิจก็ไม่กล้าสู้คนเลวไม่กล้าช่วยคนเลวเพราะเกรงว่าจะเลวไปด้วยอย่างนี้คนเลวบ่นไม่ได้ผลบอกกันเสก่อนนะวิธีบนที่แรกคือบนกันตามความชอบใจต่อมาตมาถามท่านก็ขอพูดกันตรงไปตรงมาว่าเคยคุยกับท่าน ท่านก็มหลวงยคอนนะ้ท่านมาเห็นเป็นประเป็นปกติแล้วก็ขอร้องให้ท่านช่วยอะไรท่านก็นช่วยตามกํากลังของเทวด,ดาที่เพิ่งช่วยได้อย่าไปเกณฑ์เทวด,ดาทุกอย่างถ้าเกณฑ์ว่าขอเทวด,ดาจงบอกหวยให้อันนี้ไม่ได้เกณฑ์ได้เทวด,ดาเขาไม่ช่วยอย่าแตมานี่ขอพูดให้ฟังท่านปูใหญ่คือสามโมรีพรม เดิมทีเดียวเมื่อท่านเป็นพระในหลายพันหลายร้อยปีมาแล้วอาจจะเป็นเกือบทันพันปีมาแล้วท่านเชื่อสิงเป็นพระสงสมาบัติขั้นสูงนี่ก็เป็นพระอารียเจ้าต่อมาขณะที่ท่านเป็นสามปติกรเป็นสามดีพรมขณะเป็นรองไปถามเรื่องหวยท่านนีท่านเอาเรียงเบอร์มาให้อ่านเลย อ่านเรียงเบอร์อ่านในทุกรางวัลเหมือนกับที่เขาพิมพ์เนี่ยภาพไปเห็นแต่ท่านบอกว่าห้ามบอกใครนะ <c oughs> แต่ความจริงสังเกตุแล้วว่าถ้าไม่บอกที่ตรงทุกทีถ้าบางครั้งท่จะบอกว่าพูดได้เท่านี้นะถ้าพูดเท่านั้นมีผลถ้าพูดเลยไปตัวเดียวแล้วแต้มเดียวแล้วประโยคเดียวจะไร้ผลทั้งหมด เวลานี้ท่านเลยขอร้องบบิเสร็จโอกเอางี้ก็แล้วกันอยากจะรู้จะให้รู้แต่ห้ามพูดแต่ติดขาด <c oughs> ก็เลยเป็นว่าไม่รู้ซะดีกว่ารู้แล้วพูดไม่ได้ไมัหมอตัดใจนี่มาว่าทั้งเรื่องกลมหลวงพรกันดีกว่าวิธีบนบรรดาแทนพุทธบริษัทฟังแล้วอาจจะบนกันบ้างวันก็คือหนึ่งข้าวปากหม้อ คำว่าข้าวปากหม้อจหมายความข้าวปากหม้อี่ยังไม่เป็นเดงไข่ตักมาหนึ่งถ้วยในการที่สองหมูต้มหมูธรรมดาต้มประมาณสักครึ่งกิโลถ้าจน,จนจนมากก็ชิ้นเดียวจะให้เล็กนักและในการที่สามก็ไก่ต้ม ถ้าจนมากมีทุนน้อยก็ไม่ต้องถึงตัวเอาชิ้นก็ได้แต่คนมีทุนมากต้องเอาถึงตัวอย่าขี้เหนียวนะขี้เหนียวเทวดาไม่ช่วยต่อมาก็ทองหยิบไฟทองอย่างแล้วก็อยางแล้วถ้วยเล็กๆก็ได้สองสามอันก็ได้นะแล้วต่อมาก็ขนมจีนน้ำพริกเท่าน,นี้ก็พอแล้วแต่ว่าตามพิธีกรรม ถ้าจะบนท่านให้ใช้ของทั้งหมดที่ก่อนเวลาบนถวายก่อนเวลาถวายทักงหนดว่าเวลาตอนเช้าให้ใช้เวลาก่อนสองโมงเช้าสิบนาทีหรือก่อนหน้านั้นนิดหน่อยก็ได้แต่ย้ายถึงสองโมงเช้าถ้าจะแก้ตอนบ่ายตอนเย็นให้ใช้เวลาสามโมงเย็นแต่ก่อนเวลาสามโมงสามโมงเย็นตังสิบนาที เรื่องเล่ายาปลาปิ้งไม่ต้องใช้กันเวลานี้ท่านเป็นวิรุนหกเมื่อก่อนเป็นวิรุนหกชอบให้เขาแก้บนด้วยน้ำตาลเมาแต่เดี๋ยวนี้บอกไม่เอาแล้วลูกน้องมันมากเดี๋ยวลูกน้องมันเมามนุษย์จะมีความลำบากเทวดาเมานี่ยุ่งแต่ความจริงเทวดาถ้าไม่กินน้ำตรงน้ำตาลก็ว่ากันเรือยเฉยไป เป็นสัญ,ญลักษณ์ว่าสมัยเป็นคนชอบอะไรก็ขออย่างนั้นที่มาเรื่องการบนที่มีผลเป็นพิเศษทำให้เทวดาลำบากคือช่วยเขาแล้วเทวดากับลำบากคนบนมีความสุขแต่เทวดามีความทุกข์นั่นก็คือว่ามีนายตำรวจท่านหนึ่งเป็นร้อยตำรวจโทคนนี้เป็นเมือปรลาบ จะอยู่ที่ไหนก็ไม่บอกละเวลานี้ก็เป็นพันเอกหรือเป็นคนรุ่นเดียวรุ่นราวคราวเดียวกันเขาเป็นคนกันหมดแล้วก็เกรงว่าจะขย้ายไปนานแล้วเข้าใจว่าจะเป็นในคนไปแล้วถ้าตามแล้อายุได้าการเห็นเพื่อน,เพ,อนเพื่อนกันคนไล่ไล่กันเวลานั้นเวลานี้ก็เป็นพลตรีพลโทไปแล้วแต่ท่านพวกนี้จะเป็นขั้นไหนอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน ท่านผู้นี้ก็ไปจับโจรร้ายคนหนึ่งคนนี้ร้ายปล้นฆ่าปล้นไม่ปล้นฆ่าบ้างปล้นไม่ฆ่าบ้างแต่ปล้นแน่ไปจับมาแล้วคนนี้ก็ติดตารางต่อมาลูกสาวของท่านบุคคลน,นี้เจ็บใจเพราะร้อยตำรวจโทรค,คนนี้มาจับพ่อติดตารางให้นั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาจะให้เขามีเหตุมีผล วมาว่าพ่อของเธอไปปล้นเขาเขาจับจิตารางเป็นการถูกต้องอย่างนี้เราพูดกันได้แต่ว่าลูกกับพ่อจะมีความรักกันจะมีความหวังดีในกันเขาจะโจดคนที่จับพ่อเขาก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่น่าตำหนิตำหนิก็ไม่มีผลแต่เธออายุอย่างน้อยอยู่ประมาณสิบหกปีกำลังสวยก็เรียกว่าสวยะ เป็นคนรูปร่างค่อกนกลางสวย <c oughs> ถ้าประกวนางงามได้ได้เป็นที่หนึ่งของคนรักแน่ <c oughs> ถ้าผู้ชายคนไหนรักคนนั้นก็ให้ที่หนึ่งจะนะเลิศแต่คนนี้ก็หน้าตาน่ารักผิวพรรณดีรู้สึกว่าสวดทรงก็ดีสวนสัก,ก็ดีเธอก็ไปสมัครเป็นหญิงโสเพณี ก็เรียกว่าโสเภณีแก้แค้นไม่ใช่โสเภณีสมัครเล่นและไม่ใช่โสเภณียาชีพโสเภณีในต่างจังหวัดเวลานั้นก็ไม่จําเป็นต้องจดทะเบียน <c oughs> เป็นแต่เพียงมีบ้านหรือมีห้องแถวที่เขารับหญิงค่าประเพณีเข้าไปแล้วเขาก็รับสมัครเมื่อเธอเข้าไปแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาใครเข้าไปก็รับแขกสตังก็ได้ อันนี้ก็เห็นใจเธอเพราะแสงแตงก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เธอต้องการนั่นคือต้องการจะแก้เผิดในตํตำรวจคนนี้ก็หาอาจารย์หาครูบาอาจารย์มาทำไสยศาสตร์เรียกว่าทำเสน่ห์ก็แล้วกันแล้วก็หาทางให้คนแมนมาแนะนำกับนายตำรวจคนนี้ว่าหญิงสาวคนนี้เข้ามาใหม่ ไม่เอี่ยมจ้องไม่เคยผ่านงานอย่างนี้มาแต่ก่อนแต่สายว่าพ่อตายไม่มีใครเลี้ยงก็มีความจำเป็นต้องทอิศตัวเพื่อเงินชั่วคราวและเธอก็จะเป็นอยู่ไม่นานเพราะได้สสังพอเธอก็จะเลิกแต่ว่าท่านนายตำรวจคนนี้ย่องย่องเข้าไปจะดีมากท่านนายตำรวจยังหนุ่ม ได้ข่าวอย่างนั้นก็เข้าไปแต่เขาฟาเขาส่งข่าวเป็นมิเศษอีกนะว่าถ้าหากว่าเป็นตำรวจล้วฟรีทุกรายสามารถจะเมาคืนเหมาเป็นวันๆกันได้เลย <c oughs> เป็นแต่เพียงว่าถ้าหากว่าจะมีสตังจ่ายค่าอาหารประจำวันแค่ข้าวไรกแกงให้เธอได้กินในอิ่มอย่างนี้เหมาได้ตลอดก,การ เท่าไรกี่วันก็ได้เป็นเดือนก็ยังได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นนายตำรวจเธอจะชอบมากท่านนายตำรวจคนนี้ทราบก็ยินดเีเรื่องเนื้อสดนี่ยังไม่ต้องต้อมอย่างนี้สดแท,แท้เนื้อสดประเภทไม่ต้องต้มในรสโอชะท่านก็ย่องเข้าไปเธอก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีนัดหมายกันแล้ว มีแม่สเสาอมาติดต่อกับนายตำรวจเธอก็จัดห้องจัดถัดเสือดีแม่สีก็ช่วยห้องจัดเสื้อสวยเรียบร้อยเสียค่าเช่าห้องเป็นพิเศษเธอเสียเองเธอพักพูกด้วยกันพักพวกจะบ้านด้วยกันที่เป็นญาติกันเขาช่วยพอท่านนายตำรวจคนนี้เข้าไปอาศัยมหาเสน่ห์ที่เธอจ้างเขาทำมีผลมาก เป็นเหตุให้นายตำรวจคนนี้ลุ่มหลงไม่มาทำงานขาดงานไปเกินกว่าสิบวันผู้งขับกองให้ตำรวจไปตามก็ไม่มาผู้กำกับให้ตำรวจไปตามก็ม,มาไม่ยอมออกจากห้องความจริงเนื้อสดชี้นี้น่าเขาจะโอชะมากเกินในที่สุด บรรดานายตำรวจก็ดีบรรดาผู้ปกครองพ่อแม่ก็ตามพี่น้องก็ตามก็สงสยัยคิดว่าอย่างนี้ต้องออกอะไรเหตการแน่เหตุผลเป็นมาอย่างไรยังไงงม่ทราบเด็กสาวคนนี้ก็เป็นเด็กสาวธรรมดาธรดาูดาปร่างหน้าตาหนะ้าสวยแต่คนภายนอกที่สวยอย่างนั้นก็มีสวยกวานั้นก็มีที่นด้ตรวจคนนี้ผ่านมาแต่ไม่ลหลงไหลฝ่ายฝันขนาดนี้ ในที่สุดก็หมดทางแก้ไปหาพระแก้พระก็แก่ไม่ออกไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนแก้ก็แก่ไม่ออกไปหานักพยาสายแก้ก็แก่ไม่ออกสายสายแก้ก็แก่ไม่ออกวันที่สุดเครื่อมาหาเสริมสีเขาได้ข่าวว่าเสริมสีเป็นศิษ์กรมหลวงยมพรเธอคงจะแก้ได้ มาเธอเธอก็เห็นใจออนจะช่วยแก่เธอก็บอกว่าแก้ได้แต่ไม่ได้ก็เสแล้วแต่สมเด็จเตียเขาเรียกการสมเด็จเตี่ยเพราะว่าเริมสีเป็นหลกเจ็กก็เรียกว่าสมเด็จเตีกเกเ่ยก็ยกยกถูกต้องเตีย่ยคือพ่อพ่อคือเตีย่ยเธอก็จัดพิธีบนให้เขาจัดของเพื่อบนท่าน เมื่อบนเสร็จก็บนขอให้ไปตามนายตำรวจคนนี้ออกมาจากซ่องคำว่าซ่องก็คือซ่องพิเศษแจะขอโปรดทราบว่าฐานที่จัดที่แห่งนี้ในะบรรดาท่านผู้ฟัง <c oughs> มันไม่ยดซ่องดีเสเพนีอยู่กันโสเพนีอยู่กันเดิมทีเดียวเธอมาอยู่กับเขาเพื่อประกาศตนเป็นโสเพนี เอกสานที่ต้อนรับนายตำรวจคนนี้มันเป็นบ้านเขาจัดห้องหับที่บ้านของเธอเองทำเป็นกรณีพิเศษให้จให้บุคคลเห็นว่านายตำรวจคนนี้ไม่ได้เขาสองเขาให้เกียรติมาก <c oughs> กระทรงความมาเสริมสีเทกระบนุนผลที่ได้จริงๆคือบนแล้ววันที่สามนายตำรวจคนนี้ออกมากลับเข้ามาทำงานตามเดิม เมื่อเขาถามผลกันท่านก็ตอบว่าก็ไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงมีความหลงไหลใฝ่ฝันจริงๆก็สรุปแล้วว่าเห็นว่าเนื้อสดไรนี้อร่อยมากมีรสโอชามากมีการสัมผัสด,ดีเอาอกเอาใจดีมากเป็นพิเป็นิเ,นเศษถ้อ <c oughs> ท่านก็คิดว่าทาไมคิดว่าเป็นเนื้อสดท้าขายท่านจะรับไว้เป็นพัญญา แต่เมื่อออกมาแล้วมาทํางานแล้วมีคนถามว่าต้องการไปว่าต้องการไปบ้านนั้นอีกไหมเขาก็บอกว่าเวลานี้มันหมดความรู้สึกความต้องการคนรายนั้นกับสถานที่นั้นไม่มีอีกแล้วอันนี้อจจจัศจรรย์ถ <c oughs> ้าเรื่องนี้ไม่เป็นไรก็ภัพบรรดา่ทนผู้บริษัทกระแถมเอมไมากเพราะอแห้งจัด <c oughs> แต่เรื่องนี้ไม่สำคัญที่ไม่ต้องการแต่ส่วนสำคัญมีว่าคนสบายคนปลอดภัยพ้นจากภัยมาได้แล้วท่านไม่เสียไม่เสียงานท่าดการไม่เสียประวัติบรรดาบิด,ดาของท่านในตำรวจคนนั้นก็มีความสุขญาติพี่น้องก็มีความสุขเสริมสีก็มีความอิ่มหนำสำราญสดชื่นเพราะทำงานได้ผลแต่ว่าท่านที่ต้องรับโทษคือกรมหลวงยุพน สำหรับอาตมาเองในเคยพบกับท่านทุกคืนเวลาทำใจไปสมาธินิดหน่อยทุกวันนั่งนั่งอยู่จิตไปสมาธินิดหน่อยพอคิดถึงท่านก็เห็นท่านท่านจะมาบางครั้งท่านจะมาในชุดแต่งขาวบ้างบางครั้งท่านมาในชุดเต็มยศคนาหารเรือบ้างบางครั้งก็เห็นท่านในในระดับยศพลเอกแต่ปกติคนาหารเรือ <c oughs> พอร้องอะไรท่านก็นช่วยทุกอย่างแต่ส่วนที่มีสซมัครก็มาบอกถึงอารมณ์การขัดข้องว่าวันนั้นวันนี้ใครจะกังางใครจะแกล้บง,กงบางใครจะขัดข้องบงังจะดีบ้างใครจะชมบ้างแต่ท่้นก็นเตือนประคบววาถือเป็นเรื่องธรรมดาว่าคนที่เกิดมาทุกคนมันต้องตายทั้งหมดมันชมเรามันก็ตาย มันติเราแล้วก็ตายมรรอโทษมันติเรามันก็ตายเราชอบคําชมเราก็ตายเราไม่นิยมคําติเราก็ตายท่านเตือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าสนใจในมันมนัตติโลเกอาน,นินิโตท่านบอกว่าคนที่ไม่ถูกดินทายเลยไม่มีในโลกแต่คนที่ดินทายก็ดีสรรเสริญก็ดีไม่มีอะไรเป็นผล เรารับคำนินทากุ่มเป,เปล่าไม่มีอะไรเป็นผลถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าชั่วเราก็ไม่ชั่วไปตามถ้าเราเป็นคนดีถ้าเราเป็นคนชั่วเขาสนเสริญว่าเราดีแล้วก็มาดีไปตามอย่าสนใจท่านเตือนแต่หลังจากนายตำรวจออกมาแล้วก็ปรากฏว่าไม่เห็นหน้ากรวจคนไปนานสิบห้าวัน หายอย่างไงก็ไม่พบเชิญอย่างไงก็ไม่มาพอทุกวันท่านเคยมาคุยเป็นเพื่อนทำให้เไม่หมดความเหงาตามปติชอบนั่งคนเดียวเวลาไหนอยู่คนเดียวเวลานั้นเป็นสุขขณะที่อยู่คนเดียวก็คุยกับเทวดาบ,บ้างคุยกับพรมบ้างมีความสุขดีไม่หนักอกหนักใจเมื่นคุยกับคนเมื่อวันที่สิบหกเข้ามาถึง ก็พบแท่งกรมิวพรในเครื่องแบบคนเลอเอกเต็มยศขอนทานเหลือเจเรียนถามได้ว่าท่านหายหายไปไหนมาท่านก็ตอบว่าผมถูกกักบริเวณสิบห้าวันเจะเรียนถามได้ว่าท่านเป็นเทวดาแล้วใครจะกักบริเวณท่านก็ท่านก็บอกว่าท้าววรนหกเื 6, ่อเป็นเจ้านาย อยู่ด้านทิศใต้ของโลกท่านบอกว่าถามว่ากักเรื่องอะไรถ้าบอกว่ามีโทษในฐานะที่เข้าประเดยซ่องของโสเพณีท่านถามว่าเพราะอะไรท่านบอกว่าอีโหยท่านไม่เรียกเสริมสีท่านเรียกหยนะอี้หยมันขอร้องผมอะให้ไปช่วยนายตำรวจคนนั้น ไอ้ผมก็สงสารมันจะไม่ช่วยมันก็จะเสียชื่อมันก็เรียกผมสมเด็จเตีย่ยสมเด็จเตีย่ยแต่เตี่ยก็มีมีความเห็นใจสงสารโลกเมื่อจะเข้าไปมันก็ผิดระเบียบแต่ขั้นจะเข้าไปจะไม่เข้าไปเลยนายตำรวจคนนั้นก็จะไม่ปลอดภัยต้องถูกออกแต่เกณฑ์ชะตาบุญบรารมีของเธอยังไม่ควรจะออกต้องดูกันก่อน แต่บอกการจะช่วยต้องดูทั้งบุญบรารมีด้วยไม่ใช่แค่ช่วยท่งเดชถ้าคนเลวไม่มีบุญไม่มีบารมีมอยู่เลยไม่มีอะไรหนุนหลังไม่มีบุญหนุนหลังยุมเบื้องหน้าแล้วก็ช่วยก็ไม่ได้นี่พ่อนผู้ฟังฟังแล้วก็จําไว้ด้วยนะก็เลยถามทานว่าถ้าบุญเก่าเขาไม่มีบุญใหม่เขาทําไว้แต่ทําไว้ก่อนที่จะบุญถือว่าเป็นคนมีบุญไหมถ้าก็บอกท่านแหละ ก็เป็นบุญความดีที่เขาทำไปก่อนก่อนที่เขาจะชั่วฉะนั้นถ้าใครเขาทำบุญดีๆรู้จากการให้ทานรู้จากการรักษาศีลรู้จากการเจริญภาวนาเพื่อตั้งตนอยู่ในพรมิหารสีบ้างสังวัุถุสีบ้างอยู่ในศีลบ้างอยู่ในธรรมบ้างตั้งใจชอบฟังเทศบ้างอย่างนี้ช่วยสะดวกแต่คนไร้ความดีไร้ศีลไร้ธรรมผมก็ขอยืนยันว่าผมช่วยไม่ได้ แต่นายตำรวจคนนี้ชาติก่อนก็ทําบุญไว้ดีชาตินี้เขาก็ทําดีเขาเป็นนายตำรวจมือปราบแต่เขาปรบาบคนผิดคนที่ทําความเดือดร้อนให้เกิดกับชาวบ้านกับทรัพย์สินชาวบ้าน,นเมื่อเขาช่วยคนก็มีความสุขเขาจัดว่าเป็นบุญบาร,รมีส่วนหนึ่งที่เขาทําทานเขาว่าใหาส้สิงก็เคยรักษาแต่เวลาการในภาวนาดีเขาภาวนาการปืนนึกถึงพระก็ถือว่าใช้ได้ จำใาติโยมนะพานายกันปืนพานาการอวุธถือว่าเป็นพระชบายใจน,นึกถึอถือว่าถึงพระถือว่านึกถึงพระชัยได้ขอไม่ดีมากก็รวมความว่าอาศัยที่เขาต้องช่วยท่านผู้น,นั้นท่านเลยถูกกักบริเวณสิบห้าวันวันนี้ปลอดแล้วผมคิดถึงท่านท่านคิดถึงผมผมก็ทราบ ท่านขอร้องให้ผมมาผลก็ทราบแต่ผมมาไม่ได้โตก,กักบ,บริเวณกรวรความว่าท่านขอร้องว่าต่อที่นี้ไปขอให้บอกทุกคนในทราบว่าทุกคนเวลาจะบนท่านเรื่องการเข้าซ่องขอเ,เลิกไม่ช่วยใครและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะบนค่อยปฏิบัติตามระเบียบตามที่กล่าวมาแล้วอย่ากโกงกันกรวรงความว่าเรื่องของกรมหลวงนิพนธ์ยังไม่หมด อยเก็บไว้ต่อตอนตอน่ตอตอ่อไปเรื่องของผีใช้หน้าแต่ต้องใช้เวลาหลายตอนบรรดาท่านพู้บริษัทีิธิวดานะเทวดาช้ยน้าจะนึกว่าท่านอยู่เฉพาะใช้ยน้านะความจริงนี่เรื่องนี้ธรรมะกลัวมาแล้วนะจะไม่พูดธรรมะตอนหลังเมื่อกี้ผ่านมาแล้วนาทีโลกเกานินโตเรือนินทยทันเสินนี่เป็นธรรมะรายการธรรมะเอากันวนนันนนอย ว่าก็ถึงกนนองหลวงย่าพรว่าทําไมก็จะต้องแก้บนหรือว่าลาบนกันก่อนสองโมงเช้าสิบนาทีและก่อนสามโมงเย็นสิบนาทีท่านบอกว่าคนที่มีสัมพันธ์สำคัญที่เป็นเพื่อนกันเวลานี้คือจะปลังหรือจะปล่อยบางคนก็เรียกปลั่งบางคนก็เรียกปล่อยเวลาที่ท่านพูดวันนั้นเขาอยู่ด้วยกันทั้งหมดท่านปลังท่านปล่อยท,ท่านสิงขอนอะไรพวกเนี้ยท่านทองดีแล้วก็มีเยอะอะไรก็งหลวงย แตงกชีน้าบอกเจ้าปลังนี่แหละสำคัญมากเวลาเขาบนผมผมทำงานเวลาเขาแก้บนไอ้ปลังมันไม่ทำเวลาเขาบนเขาทำไรผมทำคนเดียวแต่ไอ้ปลังนี่มันไปรับรับการแก้บนซะเองเวลาก็เชิญผมผมมาเจ้าปลังมันว่าไปเรียบร้อยแล้วก็ถามว่าเทวดาโกงกันได้หรืออย่างนี้มันเป็นอาทินาธาน ท่านบอกว่าวิสาสาปรมายาติการคุ้นเคยกันถือว่าเป็นญาติสนิทนี่จะปล่งนี่จะปล่อยนี่มันเป็นเพื่อนคู่หูเลยนะสิงคอนนี่ก็เหมือนกันเป็นเพื่อนกันคู่หูกันมีอะไรก็กินด้วยกันใช้ด้วยกันเป็นความจริงเทวดามีของทิพย์ถือว่าท่านเป็นเพื่อนกันถ้ามีสิทธิ์ร่วมกันฉะนั้นเวลาเขาแก่บ่นเจ้าปลังมันก็โชยโอากาศ ในฐานะที่บรรญ,ญาเป็นญ,ญาสนิทกันเองกับผมมันก็เลยเอาจะทุกอย่างแต่ผมก็ต้องทํางานเลยทันไม่ถามปลังถามปลังมีหน้าที่อะไรผมเป็นดิวดาพิเศษครับมีหน้าที่ช่วยขโมยลักของแล้วก็มีหน้าที่รับติดตามของที่ขโมยลักไปรวมความว่าถ้าใครจะขโมยของถ้าบนผม ผมรับช่วยมันขโมยได้แล้วก็เวลาเขาบนติดติดตามเคลื่อนบนผมผมก็รับื่วติดตามมาได้ก็เลยบอกว่านั่นมันผิดศีลน,นะมันละเมิดศีลถ้าบอกไม่ใช่มันต้องเฉพาะบุคคลครับปนกันทุกคนไม่ได้ผลมันต้องเป็นคนประเภทที่ว่าชาก่อนเคยยักยอกของเขาไปชาตินี้ต้องตอบสนองด้วยการของหาย แต่ในชาติก่อนยักยอกไปแล้วไม่ได้ไปเลยคืนให้เจ้าของเขาแปว่าเขาจับได้เขาเขาเอามาเขาคืนได้เวลาชาตินี้เหมือนกันวลาขอหายตามได้พ้นถ่วยตามนี้ครับอรบ,บันดาท่านผู้ฟังมองดูเวลาหมดเส็แล้วและเวลาสิบปีนาทีขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาานพุทสศา,านสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี